เพื่อนเพื่อนเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนเจ้าค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวร้อนร้อน ข้าวร้อนร้อนเพื่อนเพื่อนเจ้าค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรอีกละค่ะ มีตำส้มตำ มีตำส้มตำเพื่อนเพื่อนเจ้าค่ะ ตักออก หุงข้าวว่าหุงนิดเดียว แค่นี้แหละเพื่อนๆแค่นี้แหละเพื่อนๆก็ก็อิ่มนะคะ ก็ก็อิ่มเย็นๆนะคะ โอ้ย กล้องเอียง กล้องเอียง กล้องก็เอียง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 เพื่อนๆเจ้าค่ะ ปรับไม่ค่อย นี่ มาเพื่อนๆเจ้าค่ะมาทานข้าวด้วยกันเพื่อนๆเจ้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เพื่อนๆเจ้าค่ะ ข้าว ตำส้มตำค่ะตำเองเมื่อตะกี้เลย ตำส้มตำตำเองเมื่อตะกี้ โทรสั่งไก่ย่างเขาค่ะ เดี๋ยวนี้ตำตำส้มตำใส่เผ็ดไม่ได้แล้วค่ะ ต้องใส่น้ำตาล ต้องใส่น้ำตาลเยอะๆหน่อยค่ะไม่ใส่ไม่ได้แล้วตอนนี้ ทาน ไม่ได้เลยค่ะแสบท้อง แสบท้องจริงๆค่ะ วัน มาจากเพื่อนๆเจ้าขา เจ้านี้ขี้เกียจเดินไปเดี๋ยวเขาก็มาส่งนั่นแหละ ตำเองอร่อยกว่า ซื้อปูไว้ค่ะซื้อปูไว้ซื้อมะเขือเทศไว้ค่ะ ขนมจีน ตอนแรกก็กะว่า <laughs> เพื่อนๆเจ้าค่ะตอนแรกก็กะว่า เมื่อวานฝากฝากพี่เขาซื้อปลาทูให้เนาะแกก็ซื้อมาสองตัวเบ้อเลยนะ กะว่าจะซุปมะเขือ กะว่าจะซุปมะเขือ ถ้าซุปมะเขืออีก <laughs> ถ้าซุปมะเขืออีกก็ ถ้าซุปมะเขืออีกก็จะเสียเวลาค่ะ จะทำงานให้เสร็จแล้ว ไม่เสร็จหรอกค่ะเพราะว่า ยังไม่ตำเผ็ดแล้วตำเผ็ดแล้ว แสบท้อง ถ้าถ้าถ้ากินยาแล้วมันจะกัดกระเพาะค่ะ เอาที่แบบง่ายๆไม่ต้องยุ่งยาก เพราะ เราต้องทำงานเนาะ เอาไว้มีเวลาเยอะๆก่อน คั่วหอมคั่ว คั่วหอมคั่ว คั่วหอมคั่วพริกก็เสียเวลาเหมือนกันเอาที่แบบ มีเวลาเยอะๆก่อนค่ะ ทำเองอร่อยนะ อร่อยกว่าซื้อเขาเอง น้ำจีนซื้อมาว่าจะทำน้ำยาขนมจีนนี่แหละค่ะ นี่หมดจะขึ้นไปอาบน้ำ จอกเสร็จท่า ตื่นเช้าขึ้นมานะเพื่อนๆเจ้าค่ะ เย็บเสร็จไปแล้วหนึ่งตัวนะอีกหนึ่งตัวนี่ถ้าไม่ขึ้นไปอาบน้ำก็เสร็จอีกแล้วหนึ่งตัว พอดีเมื่อคืนไปดูคลิปเพื่อนเขาตำส้มตำเขาตำซั่ว อู้ สีสันน่า น่าทาน มาจ้าเพื่อนๆเจ้าค่ะ ไก่ก็ซื้อมาเท่านี้แหละถ้าซื้อมา มันก็เป็นตัวก็ไม่หมด เวลาไม่หมดปึ๊บ <laughs> ชอบทานหนัง อร่อยดี ไม่ต้องเผ็ดมากเอาแค่แบบ ไม่ต้องเผ็ดนะเท่านี้แหละ อืม คือเผ็ดจนมัน ใจจริงๆไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย มาจ้าเพื่อนๆจ้า ตำนิดเดียวตำพอแค่ ตำพอแค่หมดค่ะ เวลาพี่เขาไปส่งหลานเขาที่โรงเรียนเนาะ โรงเรียนก็อยู่ข้างๆตลาดอยากได้อะไรก็ บอกเขา อยากได้ปูเขาก็ซื้อมาให้ อืม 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 วันนี้อากาศมืดจังเลย เหมือนฝนจะตกค่ะ วันนี้ก็อิ่มแล้วเพื่อนๆเจ้าค่ะ ตอนกลางคืนนะค่อยเก็บล้าง ขี้เกียจเคี้ยวปู ข้าวตักมาทัพพีเดียวก็ อิ่มแล้วเพื่อนๆ ไม่ได้เดี๋ยวฝนอดอาจจะตกก็ได้วันนี้ ไม่มีแดดค่ะมึก เออวันนี้เก่งจังเลย ตำส้มตำ <laughs> วันนี้เก่งจังเลยตำส้มตำหมดถาดเลย <laughs> มีมะกอกใส่ด้วย เส้นไม่เยอะค่ะเลยใส่มะนาวไปปกติ เป็นคนเป็นคนทานเปรี้ยวอยู่นะ ใส่มะนาวไปครึ่งซีกเองโหเปรี้ยวเลย ล้างมือก่อนค่ะ เพื่อนเพื่อนเจ้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนเจ้าค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเพื่อนเพื่อน ตลอดเวลาก็เหมือนแม่ติ๊กพูดเนาะ ไม่มีคลิปอะไรที่จะปังๆให้ดูแหละก็มีแต่กิจวัตรประจำวันของตัวเองแบบนี้แหละเพื่อนๆเจ้าค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ ทีนี้ก็กินขนมนี้ก็เสร็จแล้ว